ก็สวัสดีเพื่อนช่างนะครับผม แล้วก็สวัสดี FC ทุกท่านไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่านะครับผม สวัสดีเพื่อนช่างทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปช่างกบนะครับ รับชมเพื่อเป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆนะครับผม ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่างกบด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิป ต่อไปนะครับผม วันนี้นะครับช่างกบจะพามาซ่อมทีวี อะไรกี่นิ้วอะ19 นิ้วครับผม เป็นทีวีรุ่นนี้ครับ อะไร รุ่นนี้ดูเอานะครับผม เป็นภาษาอะไรไม่รู้ นะครับเป็นอาการอะไรเราก็มาดูครับผมเป็นของจีน จีนแดง เสียบเข้าไปไฟแดงก็ต้องติดนะครับผมไฟแดงติดแล้ว แล้วก็เอามือล้วงมากดตรงนี้มันจะมี ตรงปุ่ม power แล้วครับผม ลองกดดูซิ หรือว่ามันติดสแตนบาย กดปุ๊บ เขียวแล้ว กดปุ๊บ มันก็ตีกลับมาเหมือนเดิม กดปุ๊บมันก็กลับมาสีแดงเหมือนเดิมกดปุ๊บเห็นไหม กดปุ๊บ พอช่างกบกดกดปึ๊บทำไมไม่ไป กดมาละ กดแล้วปล่อยมันก็เป็นเหมือนเดิมก็กลับมาเป็นติดสแตนบายเหมือนเดิม มันไม่ยอมทำงานกดปุ๊บ โอเคครับเรามาทำการแกะกันเลยว่ามันเป็นอะไร ครับผม หน้าลง ปึ๊บ การแกะ ถอดแม่เหล็กออก เครื่องเล็กๆน็อตเยอะมากนะครับ ไม่น็อตมันเยอะจังเลยเดี๋ยวแบบ ดูต่อกันนะครับผม ก็ น็อตเยอะมากน็อตเยอะมาก เยอะสุดๆเลยครับผม เอาออกแล้วตัวนี้ น็อตข้างล่างด้วย เครื่องเล็กๆเครื่อง9นิ้วน็อตเยอะจัง มีน็อตตรงนี้ด้วยนะครับ แกะยังไง หน้าตาก็ประมาณนี้แหละครับหน้าตา ประมาณนี้เดี๋ยวเอาหน้ากากออกโอ้ย หล่นหมดแล้ว แตกหมดแล้วนี่ว่า ข้างๆมันหลุดออกหมดนะ นี่ปีกอย่างเงี้ยมันมีน็อตมันจะมีน็อตมันหลุดออกหมด จะมีน็อต เพราะว่ามันกรอบนะครับมันเป็นของจีนนะ จะกรอบ การตัวนี้น่าจะเกี่ยวกับพวกC printer นะครับ C printer มีปัญหา น่าจะเกี่ยวกับพวก C บวมเคยเจอบ่อยนะครับ มาดูแกะดูพร้อมๆกัน พวก C บวมพวกอะไร เอาเกลียวออกก่อนครับ เกลียวออกก่อน เอาสายแพร จอออกก่อน LVG เสียบยังไงต้องจำให้ดีนะครับเสียบวิธีเสียบ ผิดทางไม่ได้นะครับ ใส่แค่จอออกปุ๊บ ใส่ อันนี้เป็น เขาเรียกว่าแบ็คไลท์นะครับอันนี้เป็นจอสายแพรจอ ปิดจอก่อนแป๊บนึง ต่อไปเรามาดู ชุดระบบ จ่ายไฟนะครับผม ขอขยับเข้าใกล้ๆนิดนึงจะได้เห็น ระบบจ่ายไฟอันนี้เกี่ยวกับระบบจ่ายไฟนะครับไฟมันมาไม่ ดีอ๋อเห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นไหมครับผม ซูมดูใกล้ๆเห็นไหม เห็นยังครับผมนี่ไง บวมจริงๆเหมือนช่างกบว่า ช่างกบไม่ทันได้มองเห็นพอดีนี่ไงสีบวม สีบวม อาการนี้ต้องเปลี่ยนสีดูครับ ไม่น่าจะยาก เจอหมูอีกแล้วเปล่าไม่รู้ครับ หมูหรือช้างไม่รู้ครับต้องลองดู เปลี่ยนมันจะได้ไหมแต่ช่างกบคิดว่าน่าจะได้นะ ยังไม่ต้องคุยดีกว่าเดี๋ยวเขาบอกว่า ช่างกบทำไมขี้โม้จังเลยครับ เราจะเปลี่ยนให้เห็นผลเลยจะได้รู้ว่าโม้ไม่โม้ครับ ถ้าเกิดเปลี่ยนและเห็นผลก็แสดงว่าช่างกบไม่ได้โม้ใช่ไหมครับผม คุยกันเลยนะครับ บวม เปล่งออกมาเลยครับผมกำลังทะลุ กำลังทุระ นะครับ 1 2 2ตัวครับ ตัวนี้ไม่บวม ตัวนี้ไม่บวมบวม2ตัว ซีฟิลเตอร์น่าจะคนละจุด ซีฟิลเตอร์ ครับขยับไปจะได้เปลี่ยนกัน มีค่าอะไรมั่ง ให้ดูครับผม มือไปโดนอะไรเนี่ยดำๆโอ้เมื่อเช้า ถ่ายน้ำมันเครื่อง ต้องเอามะนาวขัดนะ มือจะได้ ดำเมื่อเช้านี้ถ่ายน้ำมันเครื่อง รถมอไซค์ครับ ช่างกบทำทุกอย่างนะถ่ายน้ำมันเครื่องด้วย รถมอไซค์ตัวเองอ่ะมาดูเข้าเรื่องกันครับถึงจะว่า ช่างกบโม้อะไรโอ้ ไปเรื่อยไม่เข้าเรื่องสักทีโอเคครับ อันนี้ประมาณ 1,000 ไมโครนะครับ 1,000 ไมโคร16 โวลต์ 1,000 ไมโคร 16 โวลต์ อันนี้ก็ประมาณเท่าไหร่470นี่ครับ470 16 โวลต์เหมือนกัน2ตัวลองดูครับ ปูดๆอย่างนี้คือเราเปลี่ยนเลยนะครับไม่ต้องไปวัดนะ ต้องไปวัดไม่ต้องไปพิจารณามากมายอะไรนะครับผม ก็ หาเปลี่ยนเลย470มีแต่1,000 ไมโครช่างกบรู้สึกว่าจะ ค่าสูงๆนี้รู้สึกจะขาดตลาดบ่อยจังนะช่างกบเนี่ย แต่470กับ220ลงมามี ไอ้พันนี่รู้สึกจะไม่มี เราต้องหา เก็บเอาแถวนี้ เวลาใส่มือสองนะครับช่างกบจะบอกก็คือเราต้องวัดก่อนนะครับไม่ใช่ว่าใหม่ๆก็ใส่ไปเลย มันถ้าจะใส่มือสองนะครับ เป็นพวก C โดยเฉพาะ C นะครับถ้ามีใหม่ก็ใส่ใหม่ครับอันนี้สำหรับที่ว่า ไม่มีนะครับ ไม่มี ไม่ใช่ว่าให้ใส่มือสองอย่างเดียวนะครับกับงบลูกค้าน้อย แต่ยังไงเราก็ต้องวัดนะครับเพราะว่ามือสองนะ เราวัดค่าให้มันอย่าให้ลดเยอะ อย่าให้ค่ามันลดเยอะ470นี่ก็อยู่ประมาณ430 450นี่โอเคครับ แต่เครื่องวัดเรามันชัวร์ไหม ประมาณนั้นนะ เครื่องวัดเครื่องมือที่เราวัดเอามาวัดค่า C มันชัวร์ไหมถ้ามันชัวร์ก็คือประมาณนั่นแหละครับที่ช่างกบว่า นี่อะไรตัว เพราะว่าบางทีเรามันไม่มีนะให้ทำไง ลูกค้าก็ต้องมาเอาตอนเย็นนะ สำหรับลูกค้าที่เร่งรีบนะครับ มือสองได้ถ้ามีก็ใส่มือใหม่ สำหรับลูกค้าไม่เร่งรีบเราก็หามือหนึ่งมาใส่เลยครับ เดี๋ยวจะหาดูมือ470มีครับ ก็ได้มาแล้วนะครับผม ได้มาแล้วได้มาแล้ว ช่างกบก็ได้มานี่ครับตัวนี้1000ไมโคร35โวลต์ใส่ได้นะครับผมใส่ได้ตัวนี้ โอเค ตัวเก่ามัน16โวลต์ โวลต์เกินไม่เป็นไรไมโครเท่าเดิมโอเค ส่วนตัวนี้ก็ อะไร470 25โวลต์ครับผม470 25โวลต์ได้นะครับได้นะ25โวลต์ได้ มีลูกค้า เจ้าของทีวีมาดูครับผม คุยเรื่องราคาตกลงซ่อมครับซ่อมละเมื่อกี้ว่าจะเช็คแล้ว เจ้าของ ลูกค้าเจ้าของทีวีเครื่องนี้มาพอดี19นิ้วตกลงให้เงินด้วยครับรีบๆทำเลย โอเคครับประมาณนี้แหละครับ จะแพน ไอตัวพวกนี้ผมวัดแล้วนะครับค่ามันได้วัดละ ค่ามันได้ตรงเป๊ะเลย470กับ1000ไมโคร พวกนี้จริงๆตัวนี้มันยังใหม่อยู่นะครับมันค่ามันยังไม่ลดมันเป็นมือสองแต่ว่าแกะเอาจากเครื่องLCD รุ่นใหม่ๆอะครับ พวกจอแตกเงี้ยผมแกะช่างกบแกะเอาไว้ไม่ใช่ว่าเอาใส่มั่วซั่วนะครับไม่ใช่ว่าเอาใส่มั่วซั่ว คือเราก็ต้องวัดอยู่แล้ว ค่าไม่ลดค่าอันนี้ได้ตัวนี้470เดี๋ยวจะวัดให้ดูครับว่ามันได้470 25ไม่25โวลต์พวกนี้16โวลต์ เราใส่แค่ อย่าให้ต่ำกว่า16อ่ะเหมือนที่ช่างกบบอก นะครับอย่าให้โวลต์มันต่ำกว่าค่าเดิมมัน แล้วก็ไมโครนี่ให้เท่าเดิมจะดีที่สุดนะครับเท่าเดิมจะดีที่สุด แล้วก็อย่าให้ต่ำอย่าให้เกินมากครับผม เดี๋ยวจะวัดให้ดูไอ้ตัวนี้470จะวัดให้ดูว่ามันค่ามันเท่าไหร่ เลย นี่แหละเป็นมือสองที่ถอดนะครับส่วนมากถอดออกมามันจะเป็นจอแตกพวกนี้ อะไรส่วนมากจะเป็นอะไรที่ไม่ใช่ว่าใช้มานาน 5-6 ปีมาถอดอย่างนั้นน่ะเสื่อมสภาพแน่นอนบางทีลูกค้าใช้ไม่ถึงปีครับซื้อไว้แล้วก็มาถอดอะไรโอเคดูตัวนี้470นะครับดูค่าเท่าไหร่ เนี่ยเห็นไหม452ได้ครับได้ แค่20ไมโครได้ครับได้400ถ้าประมาณ300 350 300เป็นอย่างนี้ไม่ค่อยดีครับถ้าอยู่ในเกณฑ์400ถือว่าดี เอาเฉพาะที่ว่าไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไร เราถึงใส่นะครับมือสอง ถ้ามีแล้วก็ใส่ของใหม่ ครับอันนี้1000ไมโคร 1000ไมโคร นะอันนี้ได้997ถือว่าโอเค โอเคครับ 1,997 ขาดไปแค่3ไมโคร ไม่ใช่3ไมโคร3อะไรอ่ะ แค่จุดอ่ะจุดนิดเดียวเอง 3% โอเคครับจะทำการเปลี่ยนเลย ผม เปลี่ยนแล้วก็มาทดสอบดูแต่ไอตัวใหญ่นี่มัน 1,000ไมโครมีแต่ตัวใหญ่ทั้งผมต้อง modify เดี๋ยวเอาตัวเล็กใส่ก่อนตัวเล็กใส่ก่อน ตัวเล็กใส่ก่อน เพราะว่าพวกนี้มัน ยังไงล่ะ บางทีเราก็ต้อง ใช้มือสองบางทีมันไม่มีนะมันอยู่ไกล เขต จังหวัดสั่งบางทีมันก็ สั่งมาก็หมดบางทีมันของมันหมดนะมันพูดไม่ได้ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเอาของที่มันไม่ดีมาใส่ก็คือ ถือว่าใช้ได้นะครับ ใช่ว่าโอ้ช่างกบเอาอะไรมาใส่ตามคลิปมั่วๆแบบมือสองไม่ใช่นะครับมือสองก็ ถือว่าก็โอเคนะครับไม่ใช่ว่า ใส่ให้ถูกขั้วนะครับขั้วลบ ขั้วบวก ถูกไหมล่ะ โอเคครับ ตัวเล็กนี่ใส่ได้ ตัวใหญ่รู้สึกว่าจะต้อง modify อีกแล้ว ชอบจังเลย modify สุดอะช่างกบ ก็ modify บางสิ่งบางอย่างถ้าเราทำเองถ้าเรา บางทีคิดเองเอาจะทำยังไงแบบ ต้องมาดัดแปลงแบบไหน แล้วก็บางทีการดัดแปลงมันก็ไม่ทนนะครับแต่ว่าการดัดแปลงเราก็ต้องดูว่า ดัดแปลงยังไงเพื่ออะไรดัดแปลงอะไรใส่ยังไงบางที เราก็ต้องดูด้วยไม่ใช่ว่าดัดแปลงมั่ว มันก็ไม่ทนนะครับ อย่างดัดแปลงก็ไม่ใช่ว่าอะไรขามันลงไม่ได้ แต่ขาลงได้แต่ว่าไอ้ตัวนี้มันสูงไงตัวนี้มันต่ำมัน1,000ไมโครตัวนี้มันต่ำหน่อย ช่างกบมันสูง ตัวนี้เอามาจากทีวียังใหม่ๆอยู่นะครับ9ไมโคร ช่างกบก็ต้องมาดัดแปลง ในลบตัวในบวก ลบอยู่ข้างนอกนะลบอยู่ข้างนอก ดัดแปลงใส่ขาอย่างนี้ครับ ใส่กราว นอนทำอย่างนี้ครับ เดี๋ยวหาขาก่อนขาก็ต้องใส่ตัวนี้ ปลีขา ทำไงดีนะ ขอต่อขาแป๊บหนึ่งครับ ต่อขาเสร็จนะครับผม ต่อขาเสร็จเรียบร้อยก็ใส่ท่อหดหุ้ม ยาวไป หุ้มกันขามันติดกัน ยาวท่อหดยาวไป เพราะว่ามันต้องนอนแข็ง ท่อหดหุ้มนะครับผมหุ้มขา เพราะว่ามัน เดี๋ยวมันขามันยาวไง ต้อง นอนอย่างนี้แล้วก็บัดกรีเลยครับ กรีขาเลย โอเค ตรงนี้ก็ต้องหาซิลิโคไอ กาวแท่ง ติด ทีหนึ่ง ตัดขาก่อน ทำบางทีเราก็ ทำให้ เราเรียกว่า ทำให้สวยๆทำให้ไม่ให้มันช็อตนะครับ มันก็เหมือนกับเราทำให้มันดีนิดนึงดีหน่อยไม่นิดนึงนะครับทำให้มันดีเลยครับ ยังมีขาหลอกขาหลวมอะไรเราก็บัดกรีให้ดีๆครับไม่มีหลวม ปกติ กาวแท่ง ติดก่อน ล้างให้สะอาดนะครับผม ถ้าบัดกรีพวก อะไรมันจะได้ สะอาด ล้าง แล้วก็ดูให้ดีด้วยครับเผื่อมันมีตะกงตะกั่ว วางยาตัวเองไม่ไหวนะครับ เคยเจอบ่อยครับผม บางทีก็ กลายเป็นอาการใหม่ครับ อาการมันอยู่เป็นอาการนี้ กลายเป็นอาการอย่างอื่นไปต่อ เดี๋ยวก็ต้องเช็คดีๆ ว่ามัน โอเคไหม กาวช่างกบก็ติดประมาณนี้ครับจะได้ โอเคเราก็มาดูกัน คิดว่าน่าจะได้ครับผม ว่ามันเกี่ยวกับซีพวกนี้ของ จีนแดง ไม่ว่าจะเป็นจีนแดงหรือทีวีรุ่นอื่นก็ เกี่ยวกับชุดจ่ายไฟบางทีมัน เราก็ต้องแกะดูก่อนนะครับเช็คก่อนอันนี้ ที่เคยเจอที่ช่างกบเคยเจอนะ ก็เลยมาเล่ามาพูดให้ฟังนะครับผม ถ้าท่านไหนเจออาการอย่างนี้ก็ลองแกะดูครับ ถ้าไม่ใช่อย่างที่เหมือนของช่างกบก็ ไม่ต้องไป ซีเรียสอะไรกับมันนะครับ คือถ้าไม่ใช่ช่างก็ อย่าไปแกะมันอะไรมากเดี๋ยวมัน ลามไปมั่วเราต้องศึกษาเราต้อง ไอ้นี้ให้ดีก่อน ครับ ไม่งั้นพังมาก็เป็นเรื่องเยอะ เสียน้อยเสียมาก ไม่ใช่พูดผิดครับเสียน้อยเสียมาก กลายเป็นว่าถ้าซ่อมเองบางทีถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำถ้าทำได้ก็ทำนะครับตามคลิปช่างกบถ้าไม่ได้ก็ส่งช่างที่เขาชำนาญ จะกลายเป็นเสียน้อยเสียมาก เสียน้อยเสียยากเสียมากเสีย อะไร เสียน้อยเสียยาก
เสียน้อยก็เสียยากเสียมากก็เสียง่าย
เสียน้อยเสียยาก กลายเป็นว่าเสียน้อย ล่ะเสียยาก เสียน้อยๆอ่ะ อยากจะทำเองกลายเป็นเสียเยอะๆเสียมากก็ค
เสียมาก เสียง่ายด้วย
ือให้ช่างทำ มันจะจบเร็ว ที่ทำเยอะๆเราทำแล้วมัน ทำให้อาการมันลามก็เลยเป็น ต้องเสียตังค์เยอะอะครับ เสียน้อยเสียน้อย เสียยาก เสียมากเสียง่ายใช่ไหม <laughs> พูดอะไรก็ผิด ตลกเว้ย เรียนเกินควรเรียนเกินเรียนแล้วเอาคำพังเพยส่งอาจารย์หมดภาษาไทย เข้าเรื่องกันเลยครับ พูดอยู่นั่นแหละไอ้คำเปรียบเทียบคำพังเพย พูด แล้วงง โอเคเดี๋ยวทำความสะอาดนะครับ ความสะอาดก่อนที่ช่างกบจะไม่ทดสอบกบจะไม่วัดไฟไม่อะไรนะครับจะ วัดไฟอยู่พูดผิดนะ จะไม่ วัดไฟ อะไรมากมายนะครับแค่ว่า เสียบเข้าไปมันติด จบครับ เพราะว่ายังไงไฟมันก็ต้องได้นะครับเพราะว่าไอ้เมื่อกี้ซีฟิลเตอร์มันบวมนะ ซีฟิลเตอร์มันบวม น่าจะมีปัญหาตรงจุดนี้ เดี๋ยวจะหาว่าไม่ใช่ช่าง วัดดีกว่านะ บอกไม่วัดไฟก็วัด ยังไงโอ้ย งงกับตัวเอง วัดไฟให้ FC หรือว่า ช่างที่อยากจะซ่อมว่าเอ้ยไฟทำไมช่างกบไม่วัด ให้ดูเลยว่ามันได้หรือไม่ ทีมั่วๆไปนะ มันจะมี อะไรมั่งล่ะ5 โวลต์ 12 โวลต์อะไรประมาณนี้นะครับ สีดำก็เป็น นี่แหละกราว ปลั๊ก ไฟ แดงขึ้นแล้วครับสีแดง ไฟแดงขึ้น เป็นสีน้ำเงิน ต้องกด ปุ่มกดก็ กดยาก โอเคนะครับสีน้ำเงิน น้ำเงินค้างละ เรามาวัดไฟปกติน่าจะได้แล้วครับเพราะสีน้ำปกติตอนที่ ก่อนช่างกบจะเปิด แกะฟ้าไงมันติดสแตนบาย4 โวลต์ใช่ไหมครับ4 โวลต์ 5 โวลต์ 12 โวลต์ เห็นไหมครับโอเค 4.5 กับ 12 โวลต์ 4.65 โวลต์แหละครับวัดได้แค่นี้ ถือว่าน่าจะผ่านไม่น่าหรอกครับไม่น่าจะผ่านผ่านชัวร์ 100% ไม่ได้โม้ ไม่ได้โม้ครับ ใส่เลย ใส่ผิดข้าง นี่ LVDS LVDS สาย LVDS ใส่ให้ถูกนะครับสายแพร LVDS ตัวนี้
ข่อยก็เลยว่า เนี่ย
ตัวนี้ backlight มันก็ backlight backlight LED backlight นะครับไม่ใช่ backlight สมัยเก่าๆเป็น LED เปิดอย่างนี้เลย ไม่ต้องไป อะไรมากมายเพราะว่ายังไงมันก็ติด ติดครับติด 100% ดูกันเลย ไม่ได้โม้อีกแล้วครับ โอเคนี่นะครับ ติดมาแล้ว ไม่ได้โม้ครับไม่ได้โม้ติด โอเคเดี๋ยวจะ ไอ้นี่ให้ดูจะใช้ให้ดูครับแป๊บประกอบแป๊บไปเลยประกอบเรียบร้อย เปิดเครื่องครับเปิดเครื่อง กดยากยัง ไม่ได้มีรีโมท ปุ่มปึ๊บ ปั๊บ มาแล้ว ติดแล้วครับผม ก็คงต้องจบคลิป เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผม แล้วก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อ ช่างมือใหม่นะครับผม ครับผมแล้วก็ FC ท่านไหนที่สนใจนะครับผม ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับผม